เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหาร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบอยเช่นเคยครับกับเกษตรศาสตร์นำไทยเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่เวลาเดียวกันนี้ด้วยแหละครับวันนี้พิเศษครับบอยมาอยู่ที่งานเกษตรแฟร์ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ครั้งนี้นะครับงานนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมจนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ต้องบอกว่า 9 วันนี้ใครมาไม่ทันไม่ต้องเสียใจครับดูรายการของเราวันนี้จะได้ชมได้ชิมได้ช็อปทั้งงานแน่นอนทั้งความรู้ในเรื่องของวิชาการงานวิจัยวันนี้มีมาฝากกันด้วยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับตามบอยมาติดๆอย่าให้คลาดสายตาครับ คุณผู้ชมครับบูธแรกที่เราจะเข้ามาชมตอนนี้เราเห็นแล้วเหมือนสะดุดตามมากๆครับ <laughs> อะไรมันจะบลืมขนาดนี้พี่เกียงศักดิ์สวัสดีครับ เดี๋ยวถามนิดหนึ่งฮะอันนี้คืออะไรครับ
ครับ อันนี้คือกวาวเครือขาวครับ
กวาวเครือขาวเขาคือ
ใช่ครับกวาวเครือขาว
ทำไมผมเห็นมันเหมือนมั่งแก้วเลยครับพี่ครับ
มันเป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนกันครับเหมือนกันแต่มันเป็นสมุนไพรนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
สมุนไพรที่เมื่อก่อนโด่งดังเรื่องของการเอามาทำเป็นครีมนวดนมเนื่องจากมันมีฮอร์โมนเพศหญิง ครับมันมีเอสโตรเจนฮอร์โมน
อ๋อ อันนี้ส่วนใหญ่ก็คือในเรื่องของ อะไรฮะประโยชน์ของเขาหลักๆคือ
หลักๆสมัยก่อนมันเป็นเรามาทำเรื่องของการเกี่ยวกับความงาม
วันนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับอะไรครับ
เรื่องของการใช้กวาวเครือขาวในปศุสัตว์ครับ
กวาวเครือขาวจะไปช่วยอะไรสำหรับปศุสัตว์อย่างหมูอย่างไก่อย่างเนื้อพวกนี้บ้างฮะ
ครับ ในสถาบันสุวรรณมาจกสิกิจนะครับเราทำเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยเรื่องของปศุสัตว์
ครับ ครับ
นะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปผสมในอาหารนะครับ มันก็จะช่วยเรื่องของการเจริญเติบโตช่วยให้มีความอะไรสุขสบายมากขึ้น
อ๋อ ครับลดอาการเครียดอ๋อปกติเนี่ยสัตว์อย่างหมูอย่างไก่เขาจะมีความเครียดของเขาอยู่ด้วย
ครับ ใช่ลดความเครียด ใช่ใช่ครับ มันจะมีความเครียดพอมีความเครียดปั๊บเนี่ยภูมิต้านทานโรคมันก็จะตกมันก็จะป่วยง่าย
ครับ
นะครับแล้วเราตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับมันก็ช่วยลดความเครียดเขาให้มีความแข็งแรงเขาจะมีความการเจริญเติบโตดี
อ๋อ ครับผม แต่คราวนี้เวลาวิธีการทำมาทำยังไงฮะเอากวาวเครือขาวที่เป็น ผลหัวแบบนี้มาทำอะไรต่อฮะ
ครับ เราก็เอามาบดนะครับเรามาทำให้มันละเอียดก่อนแล้วเพื่อที่จะแล้วก็ไปคั้นน้ำ
อ่ะ ครับ
ครับเนื่องจากในตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมันจะมีน้ำประมาณ 90% เอาตากให้แห้งแล้วก็มาบดเป็นผงที่เราเห็นตัวนี้
เป็นผงแบบนี้นะตรงนี้ใช่ด้วยไหมครับ
ครับ เนี่ยครับอันนี้ครับ
เอาวันนี้เห็นชัดคุณผู้ชมเห็นชัดตรงนี้เห็นชัด
ใช่ครับ อันนี้นะครับ
จับได้ใช่ไหม
จับได้ครับจับได้จับได้
<laughs> ผมกลัวอ๋อละเอียดมาก
ลองชิมได้ลองชิมได้
ผมกลัวจะมีความสุขทั้งวันนี้เลย <laughs> นอกจากเป็นผงเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะทำไงต่อฮะเอาไป
ได้เลยครับ ผสมในอาหาร
ในอาหาร
ใช่ครับในอาหารเป็นอาหารข้นนะครับอาหารเข้มข้นแล้วก็ผสมในอย่างในหมูเนี่ยเราใช้สัดส่วนของ
ครับ
ผสมในอาหารข้นของหมูขุน
อืม
200 ppm คือ 20 กรัมในอาหาร100
ครับ
กิโล
อืม
ครับใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ
ครับผมแบบนี้ในส่วนของหมูเนี่ยเรื่องของเนื้อเนี่ยเขาจะแดงหรือว่าจะเร่งการเจริญเติบโตยังไงบ้างฮะในหมูเนี่ยฮะ
อย่างสมมติเราใส่เข้าไปนะครับหมูจะกินอาหารได้ดีขึ้นกระตุ้นการเจริญเติบโตเมื่อกินอาหารดีขึ้นปั๊บเนี่ยเขาก็มีตัววัตถุดิบอาหารที่สำหรับไปสร้างเนื้อแดงได้เยอะนะครับมีการเจริญเติบโตได้เร็ว
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็อย่างช่วงตัวเมียที่เป็นสัตว์คือช่วงระยะจะผสมพันธุ์เนี่ยเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยเขาจะไม่ผสมพันธุ์เขาก็จะกินอาหารต่อเนื่องเพราะว่าเวลาผสมพันธุ์อยากผสมพันธุ์ปั๊บเนี่ยจิตใจเขาร้อนรุ่มเขาจะไม่กินอาหาร
อ๋อ อ๋อฮะ ครับผม
นะครับพอไม่กินอาหารปั๊บเนี่ยน้ำหนักตัวก็จะชะงักการเจริญเติบโตไป
แล้ววันนี้มาแจกหรือเปล่า <laughs> ผมเห็นตรงนี้อยู่ถ้าเป็นขวดเลยหรือเปล่าฮะอันนี้ฮะ
เป็นขวดเป็นขวดครับคืออย่างนี้ที่ผมเรียนก็คือมันมีน้ำเยอะ
ครับ
ทีนี้น้ำถ้าจะทิ้งไปมันเสียดายอาจารย์สมโภชทัพเจริญเนี่ยท่านก็เลยคิดว่าทำยังไงที่จะเอามาใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ที่สุด
ครับ อืม
ปรากฏว่าพอใช้แล้วเนี่ยไปทดสอบฤทธิ์ดูมันมีฮอร์โมนพืช
ครับ
นะครับที่จะมีประโยชน์ในเรื่องของการทั้งขยายจำนวนเนื้อเยื่อนะครับแล้วทำให้เนื้อเยื่อเพิ่มจำนวนในพืชนะครับ
อืมครับ
เราก็เลยเอาตรงนี้มาเลยชื่อว่าซาดี้ซุปเปอร์เค
สาลีซุปเปอร์เคสารเพิ่มผลผลิตพืชจากน้ำกวาวเครือขาวโอ้
ค่ะ ใช่ครับเป็นฮอร์โมนนะครับไม่ใช่ปุ๋ยครับ
คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจนะฮะถ้าเกิดวันนี้ใครพลาดโอกาสไปไม่เป็นไรครับลองสอบถามมาได้นะฮะแบบนี้สอบถามที่ไหนบ้างครับ
ครับ สอบถามที่สถาบันสุวรรณวาจกกสิกิจนะครับเบอร์โทรศัพท์
ครับ
034351398 นะครับที่ข้างนี้
ครับผม ฮะมาหลายคนนี้ยังไม่มีโอกาสมางานเกษตรแฟร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวติดต่อตามนี้ได้เลยวันนี้ขอบ
ใช่ครับ ที่กำแพงแสนนครปฐมใช่ครับ
กำแพงแสนนครปฐมนะครับใกล้ๆตรงนี้นี่เองวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เกียงศักดิ์ครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ใครอยากจะเติบโตแบบนี้อยากมีความสุขทั้งวันมาที่นี่ได้เลยฮะ <laughs> แต่คราวนี้ผมเห็นอีกหนึ่งบูธครับที่น่าสนใจมากๆฮะคุณผู้ชมเคยทานมะขามไหมครับแต่ว่ามะขามที่นี่เขาแตกต่างกันออกไปจะเป็นอย่างไรตามมาบูธใกล้ๆครับ คุณผู้ชมฮะมาใกล้บูธตรงนี้เริ่มเปรี้ยวปากอาจารย์เรืองศักดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเห็นอาจารย์เรืองศักดิ์แบบนี้อย่านึกถึงน้อยหน่าเด็ดขาดเพราะวันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
วันนี้ไม่ใช่วันนี้เป็น
มะขามเปรี้ยวฝักใหญ่ครับ
นั่นไง <laughs> ผมบอกแล้วว่าเดินเข้ามาเนี่ยรัศมีความเปรี้ยวมันเข้าปากอาจารย์นะ
กลิ่นมันออกนะครับ
กลิ่นมันออกวันนี้มาแนะนำพันธุ์หรือว่ามาอะไรครับวันนี้ฮะ
วันนี้เราแนะนำพันธุ์มะขามเปรี้ยวฝักใหญ่นะครับพันธุ์ขึ้นทะเบียนของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับชื่อว่าพันธุ์ปากช่องหนึ่งครับพันธุ์ปากช่องหนึ่งของเราเองซึ่งเราเก็บได้สำรวจได้ในพื้นที่ใกล้สถานีวิจัยปากช่องครับ
ครับ ครับผม โอ้โหพอทำมาปุ๊บตัวนี้อาจารย์ทำวิจัยเสร็จในเรื่องของการปลูกก็มีเรื่องของพื้นที่ด้วยใช่ไหมฮะ
มีด้วยครับเราสำรวจพื้นที่ปลูกด้วยนะครับ
ครับผมตอนนี้พันธุ์ที่ได้ออกมาลักษณะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรบ้าง
พันธุ์ใหม่ของเรานะครับพันธุ์ปากช่องหนึ่งเนี่ยเป็นพันธุ์ที่มีลักษณะเด่นของพันธุ์นี้ก็คือเป็นพันธุ์ที่ฝักใหญ่อ้วนนะฝักใหญ่อ้วนเปอร์เซ็นต์เนื้อสูงครับ
ครับ ครับ ฮะ
นะแต่ข้อเสียของมันนะครับหรือข้อด้อยเนี่ยมันลักษณะมันจะเป็นฝักโค้ง
อ๋อฝักโค้งแบบนี้เป็นรูปตัวซีเลยนะฮะ
นะฮะเป็นฝักโค้งทำให้ถ้าเราไปแปรรูปเป็นมะขามดองหรือมะขามแช่อิ่มเนี่ย จะทำให้แกะเปลือกลำบาก
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นมะขามเปียกดีแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์เนื้อสูงและก็ที่สำคัญคือเปอร์เซ็นต์กรดสูงที่สุด
ครับ ครับ
ในทุกๆพันธุ์ที่เราค้นพบนะครับ
นั่นหมายความว่าจะเปรี้ยวที่สุดด้วยหรือเปล่า
คิดว่าเปรี้ยวที่สุดในประเทศไทยแล้ว
นี่ลักษณะเขาคุณผู้ชมฮะลักษณะเขาพอดูแบบนี้แล้วปุ๊บ หลอกตาเหมือนว่าจะหวานเพราะสีดูน่าจะเป็นมะขามหวาน
สีของเนื้อเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงว่าความหวานหรือความเปรี้ยวนะครับ
อ๋อ ฮะแต่ว่ามันหลอกตา <laughs> ผมขออนุญาตนะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะครับโอ้โหแต่ว่าเปลือกเขา อันนี้คือเปรี้ยวสุดเลยใช่ไหมฮะ
เปรี้ยวที่สุดแล้วครับช่วยหยิบครับ
ขอชิมเป็นนี้
อีกหน่อยไหมครับ
พอแล้ว <laughs> พอแล้วโอ้ยเปรี้ยว โอ้ยเปรี้ยวปากผมไปไม่เป็นต่อ อาจารย์ทำแบบนี้คือ สายพันธุ์ตอนนี้เริ่มให้เกษตรกรไปปลูกกันบ้างหรือยังฮะตอนนี้
ตอนนี้กำลังให้เกษตรกรเนี่ยนะครับผู้สนใจเนี่ยสั่งจองอยู่นะครับ
ครับ
นะในราคาต้นละ50 บาทนะครับ
ตอนนี้ตลาดเป็นไงบ้างฮะตลาดนี่ความต้องการสูงหรือยังหรือว่า ทั่วประเทศหรือยังครับตอนนี้
สำหรับตลาดมะขามเปรี้ยวเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามะขามเปรี้ยวเนี่ยเป็นผลไม้ที่
ครับ
แปรรูปได้เยอะ นะฮะสามารถนำมาแปรรูปตั้งแต่ฝักเล็กๆพอฝักเล็กๆก็สามารถเก็บขายได้พอฝักแก่ก็เอาไปแปรรูปเป็นมะขามดองมะขามแช่อิ่ม
ครับ ครับ
นะครับเมื่อสุกก็สามารถเก็บเป็นมะขามเปียกได้อีกเพราะฉะนั้นในต้นเดียวกันเนี่ยสามารถขายได้หลายครั้งหลายรอบ
โอ้ โอ
และ
้
ความต้องการมะขามเปรี้ยวเนี่ยเยอะมาก
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยสำหรับมะขามเปียกเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 80-100 บาทนะครับ
ต่อกิโล
ต่อกิโลนะครับ
ครับ โอ้ราคาดีมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะวันนี้ใครที่สนใจนะฮะสนใจแบบนี้ติดต่อที่ไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ดีมากครับ ติดต่อที่สถานีวิจัยปากช่องสถาบันอินทรีย์จันทรสถิตเพื่อการค้นคว้าและพัฒนาพืชศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ครับผมใครสนใจอยากจะได้มะขามบิ๊กเบิ้มขนาดนี้เป็นมะขามเปรี้ยวฝักใหญ่
ครับ
ใหญ่จริงๆและเปรี้ยวจริงๆขอบคุณอาจารย์เรืองศักดิ์ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนฝักนี้ผมขอ
เชิญเลยครับ
คงไม่มีใครทานต่อแล้วนะฮะ
ตามสบายเลยครับครับ
อุ้ย น้องวันเด็กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้น้องครับไอ้ท่อเขียวๆมีสายยางแบบนี้คืออะไรฮะ
อันนี้สาหร่ายครับ เป็นสาหร่าย
อ๋อเดี๋ยวมันคือสาหร่ายแล้วน้องครับ
ใช่ครับ แต่เป็นสาหร่ายเซลล์เดียวครับ
สาหร่ายเซลล์เดียวนี่มันแตกต่างจากสาหร่ายหลายๆเซลล์ยังไงพี่ยังไม่เข้าใจ
หนึ่งเนี่ยสาหร่ายเซลล์เดียวเป็นสาหร่ายขนาดเล็กเขาเรียกว่า microalgae ครับ
ครับ
ขนาดมันเล็กมาก มองด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นแค่สีเท่านั้น
อ่าฮะ อ๋อนี่สีเขียวนี่คือเป็นตัวสาหร่ายเลยใช่ไหมฮะโอ้
ใช่ตัวสาหร่ายแล้ว ยกเว้นแต่ว่ามันจะรวมกันเป็นก้อนแล้วตกตะกอนลงมาที่เห็นเกาะเกาะอยู่นี่ครับ
อ๋อจะเป็นเหมือนตะไคร่น้ำเขียวๆแบบนี้ <laughs> ใช่ไหมฮะ
จะเป็น ใช่เหมือนตะไคร่ใช่ครับตะไคร่น้ำคล้ายๆกันแบบนั้นเลยสีลักษณะจะเป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่ามันมีประโยชน์มากครับ
คล้ายๆกันครับ อืม
ตัวนี้ที่เรานำมาทำ
ครับ
ประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้ดักจับคาร์บอนไดออกไซด์สิ่งที่เขาเอามาทำตรงนี้เนี่ยมันมีไอเดียมาจากภาคอุตสาหกรรมที่อเมริกาครับ เขาเอามาดักจับก๊าซคาร์บอนออกจากโรงไฟฟ้า
อ๋อ
ตัวเนี้ยครับ microalgae ตัวเนี้ยที่เป็น new cell ออกมาเนี่ย
ครับ
เอาไปทำไบโอดีเซล อันนี้เนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของการเพาะเลี้ยงในรูปแบบใหม่
ครับ
เราสามารถนำมาใช้ในสถานที่ที่เล็กกว่าอุตสาหกรรม เช่น
อืม
เดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้าคนเป็นพันเลยหายใจออกมามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเยอะ
ครับ อืม
ถ้าเราเอาก๊าซเหล่านั้นมาผ่านตัวสาหร่ายตัวนี้ครับ เขาจะใช้ก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์มาเจริญเติบโตเป็นเซลล์ใหม่ให้เรา
ครับ
แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมา ห้างสรรพสินค้าหรือเจ้าของโครงการได้
ครับ
microalgae ไปทำน้ำมันไบโอดีเซลด้วย
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันแสดงให้เห็นว่ามันมีความสวยงาม มันมีความสะดุดตา
เออฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอามันประยุกต์ใช้ในสถานที่ต่างๆตัวนี้เป็นการเหมือนกับว่าจุดประกายครับ
ครับ อืม
สร้างสรรค์ให้คนเราเนี่ยรู้จักการนำมาประยุกต์ใช้ให้มากขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นคอนเซปต์ของงานที่เรียกว่า Algae Revolution
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะปัญญาชนของจริงแล้วก็น้องๆของเราก็ทำได้กันจริงด้วยนะฮะหลังจากนี้จะมีการขยายผลต่อด้วยไหมฮะตรงนี้
ใช่ครับ ถ้ามีการสนับสนุน
อืม
จากที่ใดที่หนึ่งอย่างนี้นะครับ เรายินดี ไม่ใช่สนับสนุนเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ
ครับ
มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียมีการอยากลองนำไปใช้เอ๊ะสนใจจังเลย
เออ ครับ
ถ้าพี่กำลังจะสร้าง shopping mall เล็กๆอย่างนี้ พี่เอาไปใช้ได้หรือเปล่า
อ่า พี่จะสร้าง
ไม่ขอสร้าง shopping mall
shopping mall หลังบ้าน
ได้ เป็นโต๊ะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ยังขาด ถูกต้องยังขาดแบบนี้อยู่
แล้วก็มีร่มมะ มีร่ม
เอ้ยเข้าใจพี่นี่
แถวบ้านผมเรียกตลาดนัดครับพี่ครับผมไม่ใช่
<laughs> อ๋อเหรอพี่
shopping mall
ถ้าเป็นแบบนี้พี่สนใจติดต่อยังไงได้บ้างคะน้อง
สนใจนี่ติดต่อมาที่ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มาเลยครับ Algae Revolution เดี๋ยวเขาจะตามหาตัวผมจนเจอได้แน่นอน
ฮะ ทาร์ตไทยทาร์ตไทยทาร์ตไทยคือ <laughs> อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ทาร์ตไทยคืออะไรครับอาจารย์ครับ
อ๋อ ทาร์ตไทยนี่เป็นอาหารว่างสากลนะคะที่มีรสชาติและรูปร่างรูปลักษณ์เนี่ยแบบไทยๆเรา
อ่ะ ครับ
ก็คือรูปลักษณ์มันจะคล้ายๆจะคล้ายๆขนมครก
ครับผม
นะคะ แล้วก็ใช้แป้งข้าวกล้องงอก เป็นส่วนประกอบหลัก
อ๋อ แล้วฮะ
เวลาเราบริโภคเนี่ยก็คือผสม
ครับ
น้ำนะคะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟประมาณ 2 นาที
อืม
แล้วเราก็เทลงไปในเปลือกทาร์ต
ครับ
จากนั้นก็ตกแต่งหน้าตา นะคะ จะมี ผักหรือแครอทเป็นข้าวโพดก็ได้ เอกลักษณ์ก็คือรสชาติและเนื้อสัมผัสที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยๆ
ครับผม
และอายุการเก็บรักษาคือถ้าเราจะขายนี้ก็คือบรรจุในอลูมิเนียมฟอยล์
ครับ
นะคะ เก็บไว้ได้ประมาณ 5 เดือน ค่ะ สามารถส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศได้
ถูกต้องครับพอผมเห็นแพคเกจจิ้งแบบนี้แล้วนี่นะครับ
นะคะ
เหมาะมากจะส่งออกต่างประเทศและแน่นอนตอนนี้มีขายในเมืองไทยของเราหรือยังฮะ
ค่ะ ยังไม่มีนะคะ
อ๋อยังไม่มีเลยใช่ไหมใกล้หรือยังฮะใกล้หรือยังหลังจากเกษตรแฟร์ของเราไปเนี่ย
ค่ะ ก็คง ก็รออีกสักพัก
สักพักหนึ่ง
นะคะ อยู่ตอนนี้พอดีอยู่ในระหว่างจดสิทธิบัตรนะคะจริงๆก็มีแพคเกจจิ้งอีกรูปแบบหนึ่ง
อ๋อครับผม ครับอ๋อมีสองรูปแบบใช่ไหมเป็นแบบสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นแบบแปดเหลี่ยมนะครับผมอ๋อ
ค่ะ แบบนี้ ค่ะ แล้วบรรจุด้านในเนี่ยก็จะมีถ้วยทาร์ตและหน้าทาร์ต
ครับ ครับผม
นะคะ
เห็นแบบนี้เขามีรางวัลมาการันตีอย่างแน่นอนครับป้าแหมมด้านหน้านี้อันนี้เป็นรางวัลอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะจริงเป็นรางวัลทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะร่วมกันก็คือเป็นรางวัลนวัตกรรมอาหารไทย
อืม ครับผม
นะคะ จากสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ร่วมกับสภาอุตสาหกรรม แล้วก็ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติที่ได้รางวัลชนะเลิศเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ครับ คุณผู้ชมฮะเห็นรางวัลการันตีแบบนี้แล้วเรื่องรสชาติเรื่องรูปแบบภาพลักษณ์ต่างๆต้องมาสัมผัสแบบนี้เองด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะติดต่อสอบถามยังไงทางไหนได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะก็ติดต่อที่ภาควิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ครับ ครับผม ปิ๊งไอเดียขึ้นมาอย่างหนึ่งเราต้องชิม <laughs> อาจารย์ท้าไว้ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยอยู่แล้วขออนุญาตชิมได้ไหมครับอาจารย์ครับถ้าแนะนำหน้าไหนอร่อยน่าจะโอเคให้แนะนำผมหน่อยดิฮะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลย
ตอนนี้แนะนำหน่อยฮะ
อ๋ออันตอนนี้มีหน้าข้าวโพดนะคะ
หน้าเดียวแนะนำหน้าเดียวหน้าเดียวก็หน้าเดียวเดี๋ยวชิมเสร็จแล้วคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะเดินกันต่ออีกรอบหนึ่งครับผมมีอะไรที่น่าสนใจก็จะเก็บมาฝากกันแน่นอนวันนี้ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานมากขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งโซนบนอาคารจักรพันธ์มิสริแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าขึ้นมาที่นี่ไม่ชมไม่ได้กับโซนนี้ครับโซนสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษนะฮะครั้งนี้ปีแรกด้วยแหละครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับบูธนี้ ผลิตภัณฑ์เยอะมากที่ผมสังเกตดูแป้งของกินมีข้าว เยอะขนาดนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถามนิดนึงครับคุณพี่ครับตรงนี้เห็นของเยอะมากทั้งนมโอ้โหเยอะมากตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เออเป็นผลิตภัณฑ์จากข้าวอะค่ะแต่ว่าจะแบ่งออกเป็นแบบว่าหลายๆแบบตามลักษณะการแปรรูปนะคะ
อ๋อครับในเรื่องของข้าวที่นี่เริ่มแต่ตอนไหนครับการดูแลการปลูกเลยไหมฮะ
ค่ะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่การปลูกไปถึงการแปรรูปแล้วก็การทำตลาดด้วยอะค่ะ
ครับ คร่าวๆตรงนี้มีอะไรบ้างครับประมาณ
คร่าวๆอะค่ะและตรงที่เป็นด้านหน้านี่เป็นผลงานวิจัยของมหาลัยเกษตรนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะขนมจีนแปรรูปนะ
อ๋อเป็นขนมจีนแปรรูปใช่ไหมฮะโอ้แบบนี้
ค่ะสำเร็จรูปอะกึ่งสำเร็จรูปอะค่ะ
อ๋อครับผมอ๋อมันมีข้าวหนมข้าวเหนียว
ส่วนตรงนั้นจะเป็นผลงานของอาจารย์ดรพิชาตินะคะที่จะเป็นข้าวสีเหล็กกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เป็นข้าวต้านเบาหวานนะคะ
อ๋อแบบนี้นะฮะของใช้ก็มีเมื่อสักครู่เห็นเป็นแป้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแป้งตัวนี้ถามนิดนึงครับตัวนี้นี่ พิเศษยังไงบ้างฮะ
ลดการแพ้อะค่ะสำหรับคนที่แพ้ง่ายอะค่ะ
อ๋อครับ โอ้
แล้วก็ได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่นด้วยค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งบูธครับคุณผู้ชมฮะเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยแหละครับผมคงจะหนีไม่พ้นบูธนี้อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้บูธนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ฮะ
ครับก็เป็นโครงการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสมเทนาล่าจุดเด่นนะครับก็คือมีในส่วนของ kernel หรือเนื้อส่วนกลางเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีน้ำมันนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันที่ใช้ในพวกเครื่องสำอางนะครับหรือว่าสบู่นะหรือว่าไปผสมในน้ำมันหล่อลื่นอะไรต่างๆซึ่งจะมีมูลค่าแพงกว่าน้ำมันจากเปลือกสีเหลืองเนี่ยประมาณ2เท่าอีกแนวนึงที่เราทำก็คือเพิ่มปริมาณน้ำมันจากส่วนของ
ครับ ครับ
kernel หรือเนื้อสีขาวนี่นะครับก็คือเพิ่มขึ้นอีกประมาณเท่าหนึ่ง
อ๋อ ให้มันเยอะขึ้นใช่ไหมฮะครับ
นะ ครับครับ แล้วมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นอีกแนวหนึ่งที่เราคิดว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกให้เกษตรกรที่จะปลูกปาล์มพันธุ์นี้นะครับเพราะว่ามูลค่าเพิ่มถ้าคิดไปแล้วเนี่ยในส่วนของเนื้อขาวนะวันนี้ราคาวันนี้กิโลละ29
ครับผม ครับ
บาทนะฮะ
คือราคาสูงขึ้นไหมฮะสูงขึ้นมากกว่านี้ไหมอ๋อครับ
สูงมากครับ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 ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยราคา 8-9 บาทเองนะครับ
โอ้โห
ครับแต่ว่าปีนี้นะขาดแคลนฮะตอนเมื่อ เช็คเมื่อสัก 2-3วันเนี่ยฮะก็ราคา29
ครับ
บาทเพราะฉะนั้นจะเป็นทางเลือกที่เกษตรกรนะครับ ปลูกพันธุ์นี้โดยเฉพาะนะฮะคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการ
อืม
หีบแยกน้ำมันนะครับเพื่อที่จะแยกขายจะทำให้สัดส่วนของกำไรที่เกษตรกรหรือว่าชุมชนสามารถขายแล้วก็เพิ่ม
ครับ ครับ
มูลค่าได้มากทีเดียวครับ
ตอนนี้เกษตรเราได้มีการปล่อยสายพันธุ์ออกไปเยอะหรือยังฮะ
ตอนนี้ยังไม่ประกาศพันธุ์เป็นทางการนะครับ
ครับ
ก็รอประกาศพันธุ์เป็นทางการก็คาดว่าในปีนี้ก็น่าจะเริ่มเผยแพร่ได้เป็นทางการครับผมครับครับ
ครับ แต่ก็ยืนยันว่าในเรื่องของการตลาดของตลาดเองตอนนี้ต้องการอย่างมากเลย
ครับครับเพราะว่าแนวนี้ก็ยังในปัจจุบันเท่าที่ทราบก็ยังไม่มีที่ไหนทำนะครับในส่วนของเนื้อ
ครับ
kernel ที่เยอะๆนะฮะแล้วก็ปริมาณน้ำมันสูงๆอย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับหลังจากที่จะมีการประกาศพันธุ์ออกมาแล้วนะครับในเรื่องของสายพันธุ์ก็ดีการปลูกการเพาะเลี้ยงต่างๆแบบนี้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างครับอาจารย์นะ
ครับครับ ครับครับก็ได้ที่สถานีวิจัยสิทธิพรกฤษดากรนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเบอร์โทรนะครับ 0818682022 นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับก็ยินดีให้คำปรึกษาครับผม
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าอีกหนึ่งโซนนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับอยู่ด้านบนนี้เองครับซึ่งเป็นโซนงานวิจัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรวมไปถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยนะครับด้านบนนี้ตามมาครับ คุณผู้ชมครับโซนนี้เขาจะมีการโชว์ไก่ฟ้าสยามนะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรด้านในครับ คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้แหละครับคือภาพบรรยากาศของงานเกษตรแฟร์ครับประจำปี 2554 ต้องบอกว่าจัดยิ่งใหญ่กันแบบนี้ทุกๆปีนะครับปีนี้ไฮไลท์นั้นต้องบอกว่ามีหลายอย่างครับแล้วก็ปีหน้าในเรื่องของสินค้านะครับเรื่องของความรู้ในเรื่องงานวิจัยนั้นยังมีให้ชมแบบนี้เช่นเคยครับเอาละครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะติชมนะครับก็สามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนทางทีมงานของเรานั้นก็จะมีของที่ระลึกมอบให้คุณผู้ชมเช่นเดียวกันครับแม่เสียดายครับวันนี้หมดเวลาของเกษตรศาสตร์นำไทยลงแล้วครับพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าและรับรองครับว่าจะนำผลงานวิจัยดีๆแบบนี้มานำเสนอเช่นเคยวันนี้เราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกโรยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งเตือนอาลัยเกษตรแดนรักสุดหวงร้าวสวงเหมือนดังขาดใจ ลับลาร่างกาย